วันนี้มาลองทำผัดมะเขือทานกันค่ะ เมื่อเช้าไปได้มะเขือยาวกับมะเขือจานขาวมาค่ะ ก็เลยแวะไปเด็ดใบโหระพามาด้วย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดก็เลยมีผักปลอดสารพิษให้กินทุกวันเลยค่ะ วันนี้มาทำเมนูสูตรผัดมะเขือยาวกันค่ะ เราเห็นว่ามะเขือยาวมันมีน้อยก็เลยใส่มะเขือจานลงไปด้วย อยากจะลองดูว่าจะรสชาติดีเหมือนมะเขือยาวหรือเปล่าค่ะ เริ่มแรกเราก็เอามะเขือไปแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาบุบกระเทียมกับพริกค่ะ หั่นซอยเอาไว้ก่อน จากนั้นก็ตั้งเตาลงน้ำมันเลยค่ะ เอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดค่ะ พอผัดให้พริกกับกระเทียมมีความหอมก็ใส่หมูสับลงไปผัดนะคะ ผัดจนหมูสับเริ่มสุกเลยค่ะ พอหมูสับเริ่มสุกเราก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อพักทิ้งไว้ รอให้มะเขือสุกก่อนนะคะ ช่วงนี้เรามาอยู่ต่างจังหวัดกำลังเริ่มปลูกผักหลายอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ก็รอแค่ให้ผักที่เราปลูกไว้ขึ้นก่อน อาจจะมีเมนูแปลกๆมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ส่วนร้านหม่าล่าก็ยังทำอยู่ค่ะ แต่คิดว่าอาทิตย์หน้าจะเปลี่ยนเมนูขายดูค่ะ อยากลองขายอะไรแซ่บๆบ้างค่ะ พอพริกกับมะนาวในสวนเริ่มขึ้นแล้ว เปิดฝาหม้อค่ะ พอมะเขือเริ่มสุกก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอย ผงรสดี แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไป แล้วก็ผัดจนใบโหระพายุบนะคะ จากนั้นก็เริ่มเทใส่จานได้เลยค่ะ เมนูนี้เราลองทานแล้วค่ะ มะเขือยาวมีความอร่อยมากค่ะ ส่วนมะเขือจานก็ยังมีความกรอบอยู่ แต่รวมๆแล้วสูตรนี้อร่อยค่ะทุกคน enjoy นะคะ